มาอันดับแรก
อืม
เปลี่ยนตัวละครก่อนเลือกเชฟเลือกเชฟ
เชฟ select เชฟ เฮ้ยเธอเป็น account พิเศษปะเนี่ยมีหลายตัวปะ
เราได้ปลดล็อกไปแล้วอะดิ ไอดีนั้นอะ หาตัว มี
<laughs>
มีหน้าตาเหมือนเธอด้วยนะ
อะไรอ่ะเธอมีแพนด้าเหรอเธอ
<laughs>
งั้นเราอุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เป็นฮัตกี้เหรอ
ไม่เอาฮัสกี้เลยอ่ะ เป็นแมวด
เป็น ฉลาม มันจะเป็นน้องฉลาม
ำดูหน้าตาไม่มีหลายตัวอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราเผยนี่ไปแล้ว
แล้วอันนี้ก็เหมือนเราเลยเนี่ย และคูณมันจะเป็นจระเข้
เธอจะเป็นจระเข้เหรอ
<laughs> จระเข้กับฉลาม
<laughs>
เออดูเข้าธีมสัตว์น้ำปะ
เธออย่าหลงตัวแล้วกันนะว่าแบบตัวใครเป็นตัวใครอ่ะ
นั่นสิ
เธอสีฟ้าด้วยนะเธอสีฟ้าแล้วสีแดงนะ
นี่แมวน้
ไม่ใช่มองไปมองมาเอ้า มองผิดตัวนะ
ำเออ เอ้ย
เฮ้ย เราจะมาสายพันธุ์เดียวกันซะงั้นน่ะ
อย่างนี้มันก็แบบสับสนเอามาเอามาเอามา
เออ มา
แล้วฮัตกี้ฮัตกี้
นะ
สัตว์บกกับสัตว์น้ำ
<laughs> สัตว์บกกับสัตว์น้ำ อะ เราคือตัวข้างใน เธอตัวข้างนอกเธอต้อง
เอา
เธอเห็นเมนูบนซ้ายเปล่าเธอบนซ้ายมันจะแบบมีเมนูเขาบอกต้องการผักกาด
เราต้องทำอันนี้
ผักกาดหั่น
อ้าวเธอเวลาเรากดเลือกยังไง สเปคบาร์เหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละเธอหยิบมาแล้วเธอวางมันอยู่ที่เดิมอะเธอหยิบมาให้เราเธอหยิบมาให้เรา เออนั่นแหละ
อ๋อสเปคบาร์คือหยิบเหรอ
ไม่แน่ใจเราไม่ได้ใช้ไอเดียดิ
อ่ะ เธอ
เออเอาจานมาให้เราสิ เออแล้วเธอก็เอาไปเสิร์ฟเธอก็เอาไปเสิร์ฟ
<laughs> อ๋อ
เออ
อ๋อโอ๊ยง่ายๆปะ
เออมาต่อไปเมนูสลัดแล้วต้องหั่นมะเขือเทศก็หั่นผักกาดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อะ
เนี่ย
เธอ เธอถังขยะนะถัง เปิดมา
อ่ะ เธอแล้วมันไม่บอกเราแล้วอ่ะ
จานจาน ขอจานหน่อยขอจานเออใส่จานเออนั่นแหละเสิร์ฟได้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันกดคลิกมองไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเกมนี้ใช้เมาส์ไม่ได้เธอใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียว
อ๋อวิ่ง easy ปะเนี่ย
เออ easy
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะวางจานไว้ให้อ่ะ
เนี่ย เธอมันต้องใส่คนละอันหรือเปล่า
เธอมันถูกแล้วอันนั้นอะ
อ๋ออ๋อถึงแล้ว <laughs> อ้าวแล้ว
ถ้าอยากได้ตังค์ อยากได้ตังค์เยอะต้องแบบไอ้นี่ด้วยนะเรียงตามลำดับ
อ๋อโอเคแตงกวาอุ้ยทำไมแตงกวาเขาวางไกลอ่ะ
ใช่ เอ้ยเธอมันใช้ผักกาดกว่านี้อีกเธอต้องหั่นเอาผักกาดมา
เราหั่นยังไง
ไม่ไม่เราเป็นคนหั่นให้เขียงมันอยู่ฝั่งเราเธอ
อ๋อ อ๋อ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟอันนู้น
เสิร์ฟ
เสิร์ฟอันนู้นเสิร์ฟอันนู้น
เสิร์ฟ <laughs> อันนี้เหรอ
เสิร์ฟอันนี้เออเธอดูเมนูบนซ้ายสิเดี๋ยวนะ
อ๋อ เธอรู้ไหมเราดูตรงอันสุดท้ายเราไม่ได้ดูอันแรกเลย
เธอ
เราลืมหยิบจานให้เธอ
ซ้ายไปขวา จากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวาอ่ะ
อะ เราจานมาให้เผื่อไว้
อ่ะอ่ะนี่เธอเสิร์ฟอันที่สองอ่ะอันนี้ได้แหละ เออ
แล้วคนคือแบบ เราให้เราเป็นคนดูเมนูด้วยนะแล้วเราต้องเป็นคนแยกว่าอะไรกับอะไร
<laughs>
<laughs> ไม่หมดเวลาเลย
ดูว่าอันนี้มันฝึกซ้อมไงฝึกซ้อมเริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดี
เอ้ยมันเป็นแบบแผนที่
<laughs> เฮ้ยเธอ ใช่เธอเป็นคนขับรถด้วย
เฮ้ยเราต้องขับรถขับรถขับรถ
เงี้ยงั้นเหรอถ้าเธอไปทงทงทางนู้นทงทงอยู่นู้น
อู้ ไหนอะธง
นี่ไงด่านแรกเนี่ยด่านแรก
เนี่ย เฮ้ย น่ารักจังอะชนต้นไม้เลย <laughs>
<laughs>
อ่า
เนี่ยด่านแรก
โอเค
เป็นกุ้ง
เราไม่สามดาวเราไม่เอาเราต้องเอาใหม่จนกว่าจะสามดาว
เออต้องสามดาวเท่านั้น นี่
<laughs>
มีกุ้งซาชิมิกับปลาซาชิมิ เธอทำปลาเดี๋ยวเราทำกุ้ง อะปลาสองอันเลย
ได้ ค่ะ
ยืน เธอต้องเอาปลาไปหั่นก่อน
เฮ้ยเราต้องเอา
เธอต้องเอาปลาไปหั่นก่อน
<laughs> อ๋อเราต้องคลิกอะไรอะ
เธอลองกด control ได้ปะ ลองหันหน้าเข้าแล้วกด control ได้ปะ control ซ้ายเออ
อ๋อต้องกดแช่ไว้เหรอ
ใช่ อ่ะ เราเสิร์ฟก่อนแล้วหนึ่งจาน
เอ๊ะแล้วป่าเราต้องเอาจานมาใส่มันก่อน ชีวิตทำไมมันยากขนาดนี้เอาเอา <laughs> เอาแล้วมันอยู่ไหนคนกินน่ะ
ไปเสิร์ฟเสิร์ฟบนขวานี่นี่นี่ตรงลูกศรตรงนี้ลูกศรตรงนี้ลูกศรตรงนี้
<laughs> โอเค อ่าเข้าใจแล้วง่ายง่ายง่ายโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  ปึ๊บ จับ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 
อ่าใส่จานมาใส่จานมาใส่จานเธอเอาปลามาใส่จานทีเธอเอาจานไปใส่ปลาทำไม
แล้ว ทำไม เอาจานไปใส่ปลา
เออใส่จานเอาปลาใส่จานเออนั่นแหละแล้วก็เอาไปเสิร์ฟ ถูกต้อง
โอเคกินซะต้องเรียงลำดับด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องเรียงลำดับเพื่อจะได้ ติป และจานที่เราเสิร์ฟไปมันจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย
มามะมามะ ไม่เยอะเราเอาตรงไหนอะ
เนี่ยตรงขวาเธอตรงเนี้ยตรงเนี้ยหน้าเราหน้าเราตรงนี้หน้าเรา
เฮ้ย ลืมหยิบปลา
<laughs>
แล้วทำไมปลาเราเยอะจังอะ
อ่ามาเราช่วยเราช่วยเราช่วย นี่
ดีมาก
ดู เราไว้เป็นแบบอย่างนี่เราจะเอาปลาไปวางบนจานอย่างนี้ชึบแล้วหยิบไปต่อเลย เอ้ยเป็นงาน ไปต่อ
เป็นงานเป็นการวะ
เออเป็นงานเป็นการ
ไฟไหม้ครัวแล้วปะเนี่ย
เธอเราหั่นปลากับหั่นกุ้งอย่างเดียวไม่มีเกี่ยวกับไฟเลยนะถ้าไฟไหม้มาเนี่ยแปลกๆนะ
แล้วมันมีไฟ เราต้องรอคิวด้วยปะ
ใช่ แต่กุ้งไม่ต้องห่วงเราเสร็จแล้ว
<laughs>
<laughs>
รวด รวดเร็วจังเลยนะ อย่าเพิ่งนะ
ความไว รอเธออยู่รอฉันรอเธออยู่ อ่ะเดี๋ยวเราช่วยเสิร์ฟได้เดี๋ยวเราช่วยเสิร์ฟวิ่ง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 
เราจะเอาวางไว้ก่อน เฮ้ยไม่วางแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเสิร์ฟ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 
<laughs>
ต้องเร็วกว่านี้ครับเชฟต้องเร็วกว่านี้เชฟต้องเร็วกว่านี้วางเสิร์ฟเออสุดยอด
หมดเวลาแล้วเรื่องเงินไหมเนี่ยได้สามดาวไหมเนี่ย
โอ้ โหด่าน สบายสบายป่ะ
เฮ้ ย
เฮ้ยสบายสบายป่ะ ด่านแรกอะ
easy โหด่านแรก
มันไม่ขนา
แค่ด่านแรกกันเนี่ย
ไม่ขนามือเลยปะ
<laughs> มันยังไม่มีการต้มไม่มีการปิ้ง
<laughs> นะคนขับรถคนขับรถขับไปด่านถัดไป
<laughs> มาเราจะไม่เล่นแล้วเราจะตั้งใจ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว จะทำซูชิละ มากิ
เฮ้
นี่ซูชิ
เอาปลาไปหั่นเอาใส่ซูชิ
ต้องเอาข้าว
สาหร่าย
ต้องเอาข้าวไปต้ม แล้วห่อด้วยสาหร่าย
สาหร่ายสุดท้าย
สาหร่ายใส่ก่อนก็ได้นะ
เอาข้าวมาต้ม
จะหั่นปลาให้รัน
<laughs> ทำไมมันน่ารักอะ
อ่ะ
ข้าวมาต้ม แล้วก็แล้วดูยังไงว่าข้าวสุกอ๋อนี่ไง
ไอ
แล้วก็ใส่
อันนั้นยังไม่สุกเธออันนั้นยังไม่สุกอันนั้นยังไม่สุก
<laughs>
นี่สุกแล้วจะเป็นติ๊กถูกอย่างนี้ใช่เนี่ยสุกแล้ว
อ๋อ ก็
ก็
แล้วก็ใส่สาหร่าย
เออ
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะหั่นปลาก่อนเอาปลาใส่ข้าว
เธอ เธอเอาข้าวใส่จานไว้เธอเอาข้าวใส่เอ้ยเดี๋ยวเรา นี่เราเอาข้าวมาแล้วเอาข้าวมาแล้ว <laughs> เธอหม้อมันบังสาหร่ายอยู่อ่ะเธอ <laughs> หม้อมันบังสาหร่ายอยู่ โอเคนั่นแหละ เธอหุงข้าวไว้เธอหุงข้าวไว้ อย่าให้ข้าวไหม้พอนะ
หุงแล้วหุงแล้ว
เดี๋ยวเราจัดการเรื่องปลากับสาหร่ายให้
เธอต้องเอาวางบนจานก่อนใช่ไหม
เออ
เนี่ยข้าว
เออ เธอต้องวางไว้เดี๋ยวเราจะหยิบเฮ้ยแต่อันนั้นจะไหม้เธอข้างล่างจะไหม้ เธอข้างล่างจะไหม้อ่ะเราจัดการแล้วเราจัดการแล้ว
เออ เออเอาไปตอนไหนเอาหม้อมา
หม้อเธออยู่ตรงนู้นเธอหยิบจานทำไมหม้อเธออยู่ตรงนู้น
โอ้ยเหนื่อย
<laughs>
เออเอาอีกหม้อเอาหม้อมา
ดูข้าวไว้นะดูข้าวไว้นะ เดี๋ยวข้าวหาย เธอมันปิ๊บปิ๊บเนี่ยคือมันจะไหม้ปิ๊บปิ๊บเนี่ย
เออหยิบออกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เราเอาข้าวไปแล้วเดี๋ยวมันไหม้
ไม่ใช่ ไม่ช่วยเลยเดินชน หนีชนคืน <laughs> แล้วยืนขวางทางมันนะ
มันวิ่งได้นะเธอมันกดวิ่งได้นะ กดแบบพุ่งไปข้างหน้าไง
เอ๊ะทำไมเธอหยิบออกแล้วมัน ข้าวออกอ่ะทำไมเราหยิบออกแล้วมันเป็น
<laughs> ก็
หม้ออย่างเงี้ย
เราถือจานอยู่เราถือจาน
อ๋อเราต้องเอาจานมาใส่
ใช่ใช่ ใช่ต้องเอาจานมาใส่
ไอ้ตัวนี้มันชนเราอ่ะ
<laughs> กระทบไหล่ดาราป่ะกระทบไหล่ดาราอ่า
อ่ะเราออกให้แล้ว อ่ะ
เออโอเค
เราต้องหั่นปลาปะ
เออเนี่ยเรากำลังหั่นอยู่เนี่ยปุ๊บปุ๊บปะ เรียบร้อย
เฮ้ยเรา เฮ้ยไม่ได้แน่เลยอ่ะดาวสามดาวอ่ะ
ใครบอกสบายสบาย
<laughs> ได้ ได้ด้วยอ่ะ
สบายสบาย อยู่กับ
อ๋อ
เชฟกระทะเหล็ก
อยู่กับ เชฟกระทะไหม
<laughs> ท่า ประสบการณ์การทำอาหารมากว่า40 ปี
วิววิววิวโอเค
บอกอยู่ทำอะไรล้างจาน